เรามาดูรอบสุดท้ายกันนะครับ ของปี สองห้าหกห้า ครับ War Tournament รอบสุดท้ายของปี สองห้าหกห้า ครับ วันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ War Tournament ระหว่าง Honey กับ โอ จี ครับผม อ้าว Honey ได้ไฟ โอ้โห โอ จี หวด ตอนนี้ Honey ได้เปรียบนะครับ Honey ได้เปรียบนะครับ แก้วแรก โอ จี ลดไปเยอะมากครับ Honey ยังไม่ลดเลยครับ วิ่งมาโดนยก ลดแล้ว โอ้ย Honey ตึงจัด ทุบใช้มานาคุ้มจัด ใช้มานาคุ้มจัด สวย อาร์ ห้า อาร์ ห้า เหลาแล้วครับ เรียบร้อยโดนยก ดาบยกอีป้อมไปแล้ว ถึงเต่าแล้วลีโอ ลีโอยังไง รัวๆอย่างนี้รัวๆกด E รัวๆเรียบร้อย เปลือง โอ้โห หกทีเรียบร้อย กี่ทีวะ ห้าทีหรือเปล่า มองไม่ทัน ไม่ได้นับ โอ้โห โอ้โห แปดทิศครับวิหก โอ้โห สวย เปิดได้เหมือนกัน Honey เปิดได้เหมือนกัน เอ้ย โอ จี เปิดได้ก่อนเฉยเลย วิ่งมาคิวเลย ไอเหลาได้เหลาไหม จะได้เหลาไหม เรียบร้อยครับ โดนดูดครับ อาร์ ห้า ไปแล้ว เอ้า อาร์ ห้า โดนดูดเรียบร้อย วีหก โอ้โห ไม่โดน โอ้โห วีหก โอ้โห อาร์ ห้า สายเหลาไปแล้วครับ เหลาแล้วครับ อาร์ ห้า อาร์ ห้า หนึ่งเก้าเก้าห้า เอ้ย หนึ่งเก้าเก้าห้า เออ ถูกแล้ว เอาดิ ได้ดูดด้วย เอาไม่สนครับ กูจะเอาป้อม กูจะเอาป้อม กูไม่สน กูจะเอาป้อม ดูดอะเฮ้ย ดูดอะเฮ้ย ป้อมเดี๋ยวค่อยมาเอา เรียบร้อยเขามาปิดแล้ว ยังครับจะไม่แตกครับ โอ้โหไม่มีที่เหลา เหลาเข้าอยู่เหลาเข้าอยู่เหลาเข้าอยู่ เข้าอยู่แปลว่า เดือดจัดคู่นี้คู่เดือด อันนี้รอบ รอบรองชนะเลิศนะครับ เอา โอ จี โดนเปิดแล้ว อาร์ ห้า สายเหลา อ่ะอุ้ยเหลาแรงจัด ไม่ตายด้วย น่าจะวอบองบางนะเนี่ย เหลา หนึ่งเก้าเก้าห้าวิหกลงแล้วเอาแล้วยาวๆแล้ว โอ้แย่งกันอีแล้ว โอ โอ จี ทำไงครับ โอ จี แก้เกมยังไงครับเก็บเหลาดิเฮ้ย เขาไม่มีมานะ เอา <laughs> เหลาสักทีนึง ชิบหายแล้วมานาเข้ามาแล้ว โอ้เหลือหนึ่งแล้วเหรอวะ มาแล้วได้อีไหมโล่ ปึ้มสวย อ่าเรียบร้อยดูตกอย่างนี้ดูตกแน่นอนครับ อาร์ ห้า สายเหลาอ่ะ เอ็ม วี พี การเหลาด้วยว่า อาร์ ห้า เนี่ย เคลียร์หลังเคลียร์ ฮันนี่วิ่งวนฮันนี่วิ่งวนอ้าว โอ จี เคลียร์ออก โอ จี พยายามบุกอยู่ครับโดนยกบุกไม่เข้าครับฮันนี่เหนียวครับ ดูดิทุบก็อยู่ดูดก็อยู่ยาก็อยู่สองอัน โอ้ทุบสองอันเลยเหรอวะ เออทุบอยู่กับฮันนี่สองอันเรียบร้อย ทุบอยู่กับฮันนี่สองอันแล้วเขาวางเฮ้ย แตกแล้วเนี่ยเฮ้ย เขาวางโล่เอสไว้หลังบ้านสองอันฝั่งนู้นถ้าไม่มีโล่เอสก็เข้ามาไม่ได้อะโดนทุบสองอันนะเฮ้ยเฮ้ยสายเหลา เคลียร์ไปหนึ่ง เอาทุบสองอัน เรียบร้อยหายแล้วครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ จี ได้ที่สี่ไปฮันนี่ได้บัลลังก์ที่สามของปีนี้นะครับ สองห้าหกห้า ที่หนึ่งที่หนึ่งเป็น บี ทู บี ที่สองเป็นไวรัส ที่สามเป็นฮันนี่ที่สี่เป็น โอ จี ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นรอบชิงระหว่างฮันนี่กับ บี ทู บี